สวัสดีครับจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 18:45 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะครับ ประกาศตัวเลขแดงของ Currency USD นะหลายค่าเลยนะครับตอน 20:30 นะฮะตัวสำคัญก็เป็นตัว PPI นะครับอีกตัวเป็น Empire State Index นะครับวิธีการดูสองค่าได้เหมือนกันนะครับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์ จะดีกับ Currency นะครับ Currency USD นะครับถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ USD นะครับ ถ้าตัวเลขมันเป็นบวกนะครับ USD จะแข็งนะครับถ้า USD แข็ง XAU มันมีโอกาสจะปรับลงนะครับแต่ถ้าตัวเลขมันสลับทางกันจากมากกลายเป็นน้อย กว่าคาดการณ์เนี่ยนะ ฝั่งที่จะลงแทนก็จะเป็น USD มันจะอ่อนลงมานะครับในขณะที่ XAU มันจะเด้งนะครับอันนี้ตามเทคนิคนะแล้วก็ ตามพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้เทคนิคว่าถ้าเขากดไปในเลือกทางทางนั้นเลือกขึ้นเลือกลงมันจะไปเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรา forecast ดูจากข้อมูลปัจจุบัน นะครับหลังจากนั้นก็จะมี 3 ทุ่มครึ่งนะครับมี Member FOMC มาพูดนโยบายนะครับแต่ว่าไม่เป็นตัวเลข นะครับ หลังจากนั้น 4 ทุ่มนะครับมี Business Inventory นะครับรายเดือน นะครับมีค่าหนึ่งนะครับสำหรับคนเทรดน้ำมันดูนิดนึงนะครับวันนี้มีประกาศสต็อกน้ำมันนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทีนี้ก่อนที่ตัวเลขออกเราควรไปดูกราฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูคำถามพวกเราล่าสุดนิดนึงนะครับ ล่าสุดของคุณประวิทย์นะครับคุณประวิทย์ติด sell 1967มีโอกาสย่อให้ปิดไหมคือถ้าดูตอน 5 โมงเย็นเนี่ยคิดว่าจะยังไม่ย่อให้ถึงนะครับฉะนั้นก็เราอาจจะต้องบายขึ้นไปก่อนนะใกล้ๆ1970นะครับ แล้วก็ถ้าพอร์ตกลับมาฟ้าเราก็ปิดรวบก็ได้นะครับแล้วก็ ดูข่าวตอน 2:30 อีกทีนะครับถ้าข่าวมันเป็นลบกับทองทองมันก็จะย่อให้แต่ประเด็นว่ามันกำลังขึ้นที่ทางนี้อยู่ นะครับฉะนั้นเราต้องเทรดไปก่อนนะเพราะตอนนี้มันเพิ่งจะ18นะครับ18:47 นาทีนะครับมีเวลาอีกประมาณ ชั่วโมง40กว่านาทีซึ่งมันน่าจะยังเดินทางไปต่อเรื่อยๆนะครับ ของคนอื่นนะของคนอื่นเมื่อเช้าเนี่ยของคุณน้อยถาม UJ นะครับ EU มี sell นะครับ ถ้าดูแนวโน้มนะ ถ้าดูแนวโน้มเนี่ยUJ เนี่ยน่าจะย่อออกแถวประมาณ 149.75 150 อย่างเงี้ยน่าจะพอให้ย่อแบบพอร์ตแต่ EU เนี่ยนะครับคือมันก็ลงมามีโอกาสจะย่อให้แต่ ให้เข้าใจว่า EU เนี่ยมันจะย่อเพื่อจะขึ้นต่อได้นะ ฉะนั้นเวลามันย่อถึงทุนผมคิดว่าปรับพอร์ตก่อนตัวนี้ นะครับ มีโอกาสสูงมากที่คืนนี้จะย่อไม่มากแล้วขึ้นต่อ นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ควร ปรับพอร์ตนะอันนี้เดี๋ยวดูนะ UJ 150.5 นะครับแล้วก็ EU 108.4 อ่ะถ้างั้นเราดูกราฟกัน นะครับถ้าย่อให้ก็ปรับพอร์ตก่อน นะครับ EU UJ นะครับดู UJ ก่อนUJ ก็น่าจะลงได้อยู่ นะครับ UJ เนี่ย มันเด้งไม่ผ่านหัวนี้ใช่ไหม ลงเด้งลงเด้งลงผมว่าลงได้ นะครับแต่ว่า ถ้าเอาแค่ นะครับถ้าเอาแค่ ฟ้าเนี่ยได้เลยคืนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะถือยาวเนี่ย อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะ เพราะว่า ในรอบเล็กๆเนี่ยมันอาจจะมี ลงแบบนี้นะครับและอาจจะเด้งจากส่วนพวกนี้ นะครับถ้าเราเทรดสั้น ถ้าเรา sell มานะก็ TP ส่วนพวกนี้ นะครับแล้วมันอาจจะมีเด้ง นะครับอันนี้ UJ นะครับ คือแนวโน้มหลักเนี่ยผมว่า มันอาจจะเป็นย่อเพื่อขึ้นต่อนะแต่ว่า เราแก้พอร์ตเราก่อนดีกว่านะครับ นะอันนี้ลองตัดสินใจดูนะผมคิดว่า ถ้าเราแก้พอร์ตแถวนี้ได้UJ นะ นะครับที่จะให้ปรับพอร์ตได้ประมาณ 149.5 นะครับหรือ 149.25 นะครับอีกคู่หนึ่งเป็นEU นะครับ108ใช่ไหม108 EU ผมว่ามันอาจจะมีย่อได้บ้างแต่ว่า มันน่าจะย่อเพื่อขึ้นต่อนะ108ใช่ไหม เมื่อกี้ลงมาให้แล้วนะ คือดูอาการเนี่ยในรอบเล็กๆมันขึ้นมันย่อมันขึ้นใช่ไหม มันอาจจะย่อได้สั้นๆ นะครับผมว่าอย่างลึกก็แถวนี้ นะครับเห็นมีแรงซื้อกลับ นะครับแนวย่อนะ คาดการณ์ประมาณนี้ แต่ว่ามองว่าย่อเพื่อขึ้นต่อ นะครับมองแค่ย่อก่อนนะทีนี้เราดู XAU ครับ XAU นะครับก็ เมื่อกลางวันมันย่อนิดเดียว นะครับพอย่อนิดเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสจะ new high นะครับย่อมาไม่ถึง 33.33 ด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องดูกราฟในภาพลองๆนิดนึงนะ ถ้าในภาพลองๆดู5นาทีดูออกไหม ดูใน1นาที นะครับคือพอเดิน1นาทีมันดูยากๆเหมือนกัน นะครับเอาเป็นว่าถ้างั้นผมคิดว่ามันเป็น sideway up แล้วกันนะ ถ้ามันเป็น sideway up เนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดขึ้นไปเลย มันมีโอกาสเป็นแบบนี้นะนี่ นะครับถ้าดูตามสัดส่วนมันก็ขึ้นได้ไกลเหมือนกันนะครับ เวลาขึ้นนะทีละโซนเนี่ยนะครับ78 82นะครับ88นะครับแล้วก็94นะครับถ้ามันขึ้นเป็นรอบๆเล็กๆมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับอาจจะไปขึ้นไปทีนึงแล้วย่อนะครับไม่ทำลงใหม่ขึ้น แล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นเนี่ย นะถ้าขึ้นแบบนี้มีโอกาสถึง94นะครับแต่ให้มองทางซ้าย มองซ้ายเนี่ยมันเป็นโซนต้านไหม อาจจะขึ้นขึ้นย่อๆฉะนั้นนะครับแนวโน้มคิดว่า ก็ยังขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าเอาถ้าดูประมาณนี้ ดูแล้วเหมือนเขาจะชี้นำนะว่าตัวเลขมีโอกาสจะเป็นลบกับ USD นะครับแล้วก็ จะเป็นบวกกับ XAU นะครับเพราะว่าดูกราฟมันน่าจะขึ้นไป ทีนี้เราสังเกตนิดนึงว่าถ้าเขาวิ่งขึ้นมาแล้วก็ถอยลงมาเนี่ยเขาหลุดโล61ไหมถ้าไม่หลุดเนี่ยคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นคนที่บายอยู่นะครับต้นทุนบาย ต่ำกว่า70เนี่ยลองถือรุ่นดูนะ78 82 8 88 94ถ้างั้นเดี๋ยวผม เขียนใหม่ให้เคลียร์ดีกว่านะ อันนี้ time frame 30 นาทีดู1ชั่วโมงไป นะครับโซนต้านก็คือโซนนี้ นะครับที่กรอบที่น่าจะมีนัยสำคัญแถวนี้ นะครับแล้วก็ไอ้ที่ขึ้นอยู่เนี่ย ถ้ามันขึ้นได้สัดส่วน1ต่อ1นะครับน่าจะขึ้นมาถึง95นะครับตัวเลขเอา82 88นะครับแล้วก็95แล้วก็จะมีย่อไหม นะครับลักษณะของการขึ้นถ้ามันขึ้นเป็นรอบหนึ่ง มันจะเด้งไปแล้วถอยมาแล้วก็เด้งใหม่ถอยเด้งใหม่ นะครับ มันเป็นทิศทางขึ้นก็จริงแต่ถ้าเทียบกับหัวก่อนหน้า มันยังไม่นิวไฮนะครับมันอาจจะมีถอยลงมาคล้ายๆแบบนี้ ฉะนั้นคนที่บายมาแล้วนะ ต้นทุนบายนะครับ ต่ำกว่า70เนี่ย ไฮนี้น่าจะประมาณ71 7 70 70นะใกล้ๆ70ก็คือได้ นะครับถ้าเราบายมาแล้ว stop loss ที่ไหน stop loss เนี่ยต่ำกว่า60นะครับถ้าเรารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นก็ค่อยขยับออกไปแต่ว่าถ้าตามนี้ถ้ามันหลุดโลนี้มามีโอกาสที่จะถอยลึก ฉะนั้นเพื่อชัวร์เนี่ย เราจำกัดความเสี่ยงนะครับเราเสียหายก็เสียหายน้อยแต่ว่าถ้าถูกเราได้เยอะนะครับTP ทางนี้ นะครับถ้าใครรอ buy เพิ่ม ถ้าย่อมาโซนนี้พอ buy ได้66นะครับแล้วก็ TP ที่นี่นะ อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 20 30 มีข่าวแดงนะ นะครับราคาผันผวนสูง ประมาณนี้นะครับไอเดีย XAU ภาคค่ำประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าตัวเลขออก เรา อัปเดตกันอีกที สวัสดีครับ